ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเกาะสมุย เปิดอบรมรู้ก่อนผิดคิดก่อนหลงทาง เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในห้องประชุมตลิ่งงาม วิทยาลัยการอาชีพอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายสมเกียรติคำเนตร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเกาะสมุย ได้เปิดโครงการให้ความรู้และป้องกันการกระทำความผิดในเด็กและเยาวชน รู้ก่อนผิด คิดก่อนหลงทางโดยมีคณะผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำศาลจังหวัดเกาะสมุย และนายสมโชค มีขวด ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพ พร้อมคณะครูให้การต้อนรับ โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนักศึกษาระดับชั้น ปวช หนึ่ง และ ปวส หนึ่ง เข้ารับการอบรมโครงการดังกล่าว โดยนักศึกษาที่เข้ารับการอบรมจะได้รับความรู้เรื่องกฎหมาย หากกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และเพื่อเป็นการป้องกันการกระทำความผิดในเด็กและเยาวชน ให้รู้ก่อนทำผิดคิดก่อนหลงทาง ที่สำคัญ รณรงค์ให้เด็กและเยาวชนเกรงกลัวต่อการกระทำผิด รวมถึงได้มีการเพิ่มพูนทักษะในชีวิต เพื่อให้การแก้ไขปัญหาในรูปแบบของการให้คำปรึกษา แนะแนวทางป้องกัน หลีกเลี่ยงการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ด้านกฎหมาย ด้านจิตวิทยากับเด็กและเยาวชน รวมถึงผู้ปกครองและบุคลากรในสถานศึกษา โดยนายสมเกียรติคำเนตร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเกาะสมุย ได้มอบเกียรติบัตรให้กับผู้ที่ผ่านการอบรม ในโครงการให้ความรู้และป้องกันการกระทำความผิดในเด็กและเยาวชน รู้ก่อนผิด คิดก่อนหลงทางทุกคน
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน